สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศของยามเย็นค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ ต้องบอกว่า 5:30 แล้วนะคะ 17.36 นาฬิกานะคะ บรรยากาศยามเย็นที่ต้องบอกว่าหลายๆท่านทยอยกลับกันไปเยอะหลายเซตหลายกลุ่มแล้วนะคะ กับสมาชิก True Idea ค่ะ แต่ตอนนี้ขนาดกลับไปหลายกลุ่มแล้วยังคึกคักคึกคึกเรามาชมบรรยากาศกันนะคะ นี่คุยธุรกิจกันอย่างคึกคักมากๆนะคะ แล้วก็กลุ่มนี้ค่ะนี่นะคะ โอ้ยเด็กน้อยก็มาเด็กน้อยก็มีนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะของ True Idea ค่ะนะคะ ต้องบอกว่าตอบรับดีมากๆคึกคักจริงๆนะคะ อ๋อนะคะ แต่ละกลุ่มค่ะต้องบอกว่าวางแผนกันนะคะ กับโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ทำเงินนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ก็มีในเรื่องของเสวนาค่ะทางการ SME ด้วยนะคะ และตอนนี้กำลังวางแผนธุรกิจขมักเขม้นนะคะ ตอบรับกันดีมากๆค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สนใจในเรื่องของ การสร้างรายได้ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่สีขาวและทำง่ายได้จริง ติดต่อเข้ามานะคะ โอเคค่ะ TRUEIDEA ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ